ตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
ปวดตั้งแต่ช่วงสะโพก
เนี่ยถ้าช่วงเนี่ยสะโพกลงไปเนี่ย ขัดแต่ว่าขัดยืนขึ้นมันจะต่ำขึ้นมาฮอดเอวขัดเขายืนน่ะ
ตึงลงมาที่ขา ข้างเดียวใช่ไหมครับพ่อเป็นข้างเดียว
ข้างเดียว เป็นข้างเดียว
แต่ทำให้เราแบบใจเสียเลย
โอ้ย ตายซะดีกว่า
ก่อนที่จะมาเจอดีบูน
หาไป ทั่วไปหมดเลยหมอเป่า
อ
หมอนวด
ืม
ครับไปฉีดยา
อืม ครับผม
ไปมาทั่วหมดจนกระทั่งไปในตัวเมืองไปให้หมอตรวจ โรงพยาบาลเอกชน
อืม ครับผม
หมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋ออันนี้ก็คือคุณหมอเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อย
ครับ เอ็กซเรย์เรียบร้อยเลยครับมันเลื่อนมาทับ ไปสันหลังประมาณสักเนี่ย นิ้วโป้งหนึ่ง
โอ้
มันเลื่อน
ออกมาเยอะเลย
ครับมันเลื่อนไป สันหลัง
ครับ
จะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบฝ่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
เออ ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
ค่าคุ้มราคา น่ะนะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ
ค่ะ
คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
อ่าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งตั้งไว้วันนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
ล้มแผลล้มแผลลุกก็ไม่ได้โอ้โหจับเลยขาอ่อนลุกเข่าอ่อนอ่อนไปหมดทั้งตัว
อ๋อ
ล้มแผลล้มแบบข้าวก็ตักกินไม่ได้ต้องป้อน แล้วจะมามีวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
มานั่งพูดนั่งอะไรได้หมดซักเสื้อซักผ้าได้หมดแล้ว
การที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว เอ้าหายได้โดยโดยปริยาย แผงเอแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เออ
ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ
จ้ะ
บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อะ
เออ
แค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน
จ้ะ
เขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรกว่านั้น
คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน สามกล่องเนี่ยรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
อ่า
สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ค่ะไม่มีผลข้างเคียง
แต่ว่าแต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
จ้า
อืม
ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขาแล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะแล้วก็
ก็ อ่า
ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป สามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ย กลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายกินหมด เก้ากล่อง
อ๋อหลวงหลวงตาฉันไปทั้งหมดเก้ากล่องก็
อ่า
เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพัก
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
อืมรู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ
ค่ะ
ถ้าจะผ่านี่ก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะถามอีก
ค่ะก็คือหลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะเพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิม น้องชายก็เหมือนกันสองครั้ง ถ้าคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน สามกล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ผมไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ค่ะหลวงตาเคยไปรักษาแบบไหนมาบ้างที่ไม่มันไม่เห็นผลเลย
คือเขากินยานี่แหละ กินยาของบริษัทลำปางมั่งขอนแก่นมั่งยาเม็ด
ค่ะ ค่ะ
ยาเม็ดลูกกรมั่ง สารพัดอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
แพงเหมือนกันก็ตกเม็ดละสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
มันเห็นนะแต่มันแต่แต่โรคกระเพาะมันตามมา
อ๋อค่ะ
มันไปไม่ได้
แล้วหลวงตาหลวงตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัดกระเพาะ
ไม่มีจะโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่มี ค่ะ
อืมดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลยเพราะว่าไม่กัดกระเพาะ ดีสำหรับที่คนไม่เป็นโรคเออเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
แต่ถ้าว่าคนไม่เป็นโรคกระเพาะก็ไปอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่เขา
ค่ะ
นะ
อันนี้ไม่มีผลข้างเคียง
แต่ว่าแต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ตอนนี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้แล้วโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้ม อ่าคุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันก็ สำหรับ ลงทุนก้อนเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่ไม่ไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละก็คิดว่าจะกินต่อไปจนกว่ามันจะหายนั่นแหละ
ค่ะตอนนี้ถือว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่อาการดีขึ้นขนาดนี้
ก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโยม
ค่ะ อ่า
ดีขึ้นมาก
ค่ะให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูน
มา
นะคะ ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะแต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมเจ้าคะ
โอ้ธรรมดาเดินกิโลนึงพักสามสี่เที่ยวเลย
แต่ก่อนก่อนที่จะได้ทานอ่ะหลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องต้องพักสองเที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะกลางกลางอ่ะ
<laughs> มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะ
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมเจ้าคะ
ก็เหมือนถ้ามันหายหายไปเลยก็จะได้ชีวิตใหม่อ่ะนะ
ค่ะ
แต่ก็นี่ก็มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ากินไปอีก สักพักหนึ่งสัก นั่นก็คิดว่าคงจะหายนะ
ค่ะ
คิดว่าหายขาดแน่ๆเลย
ค่ะ
อืมขอให้ดีบุญก็ อ่าคงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
เออแล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆแล้วเป็นกันเยอะจริงๆโยม
ใช่เจ้าค่ะโรค
เป็น
โรคนี้เป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะ
เยอะมากเลย อืม
น้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ทรมานมากๆเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ทรมานมากโอ้ลุกโอยนั่งโอยนี่
ค่ะ
เอายืนลุกไม่ได้เนี่ยเอามือยันนี่ด้านแล้วด้านอีกเนี่ย
อ๋อนี่แหละค่ะเกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอาค้ำ
อ่า ลุกแล้วเอากำปั้นดันไปอ่ะ
อ่าจนมือด้านนะคะ
เนี่ยด้านด้านจนเอามะนาว ถูจนเหลือบางเนี่ยมันก็หนาตึ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่สนใจในผลิตภัณฑ์ที่จะสั่งซื้อสามารถที่จะโทรมาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกสายนะครับโทรเข้ามาเลยตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ